มีคนสงสัยนะคะว่าตั๊กแตนเขากินอะไรเป็นอาหาร ตามไปดูเลยค่ะ ในช่วงที่น้องเขาฟักเป็นตัวอ่อน น้องเขาจะยังกินได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจึงเพาะต้นกล้าไว้ให้น้องเขากินค่ะ สรุปน้องคือแบบกินดีมาก ดูสภาพต้นกล้าค่ะ แต่พอน้องเริ่มโตแข็งแรงแล้วนะคะ เราจึงเปลี่ยนอาหารให้น้องนะ จะเป็นใบตองก็ได้หาง่ายมีทั่วไปนะคะ เพราะหญ้าที่เราปลูกโตไม่ทันน้องค่ะ หรือจะเป็นหญ้าขนตามข้างทางก็กินดีเหมือนกันค่ะ หญ้าแห้วหมูอย่างเงี้ยนะหญ้าทั่วไปน้องกินได้หญ้าหวานหญ้าเนเปียนะคะข้าวโพดอ้อยใบมะพร้าวได้หมดน้องกินง่ายมากนะ แต่ระวังที่สุดนะคะคือเราต้องแน่ใจว่าหญ้าที่เราให้น้องเขากินอ่ะมันไม่ปนเปื้อนสารเคมีแต่อย่างใดถ้าน้องเขากินเข้าไปนะอาจจะตายได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะเลี้ยงตั๊กแตนนอกจากเราจะต้องมีโรงเรือนแล้ว สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือต้องมีแหล่งอาหารนะให้น้องเขาเพื่อที่เราจะได้มีอาหารให้น้องๆเขากินไงล่ะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาลงให้ทุกคนได้ชมกันค่ะขอบ